แล้วครับพี่น้องแหผืนนี่นะได้ปลากระป๋องบางอย่างนี่ นี่สังเกตเจ้าของแหครับ <laughs> เรายิ้มไปว่าจังได้ได้ปลากระป๋องพี่น้อง
ปลากระป๋องก็จะมาทิ่ม
โอ้เอาเสยเลยเนาะว่าเป็นปลาเด้เอาโอเคครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนนะครับ FC นะครับแฟนคลับของ บ่าวเพชรคนโก้พี่น้องขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่องนะครับเด้อจากบ่าวปากแปรมีแต่แนวแปรๆบ่เป็นทาปานใด กระเป๋าเงินก็เลยสิแปรนำมื้อนี้สิมาหยังครับเดี๋ยวสิให้ชมเบิ่งบรรยากาศได้อพี่น้องเด้อนะครับออกหาอยู่หากินที่เขาออกล่ามื้อนี้อากาศร้อนแห้ง ขอลงหากินทางน้ำซะนะครับบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศหิมเขื่อนนะครับมากับช่างอาร์ตเพิ่นช่างอาร์ตแลลี่กล้องแล้วครับ เปิดคลิปให้เบิ่งใหม่ๆเพิ่นคือสีห่าวๆอยู่ วันนี้เพิ่นแลนลี่นะครับจักสิหมานบ่หมานยังค่อยไปติดตามกันเด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนหานะครับ บ่สิมาถ่ายคลิปอยู่นี่พอดีแล้วเขาเจ้าไล่หนีพี่น้อง ตอนนี้มาเตรียมท่ากันอยู่ครับ กำลังมาสังเกตหมายนะครับมีผู้ลงไปเซิร์ฟๆแล้วครับพุ่นครับเห็นบ่พี่น้องอยู่ในน้ำพุ่นครับน้ำเลิกขนาดพี่น้องสังเกตแล้วพุ่นจนเกือบลิบหัว มาติดตามกันครับจักสิหมานบ่หมานในน้ำเลิกแห้งครับผม มื้อนี้ก็มากับทีมงานทางบ้าน ดอนสวรรค์เฮานะครับ นกแต่หากินไก่เขียดนี่คือว่าโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นหน้าแล้วพูดเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับ ช่างอาร์ตครับพุ่นครับ ทักทาย FC นะ สวัสดีครับ โอเคครับมื้อนี้เพิ่นงดจากการหาอยู่ให้หาเฮ็ดงานนะครับหาปีนหลังคา มาหาอยู่หากินจักหน่อยเมียสิไล่หนีเพิ่นเว้าหั่น อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันครับผม โอ้พี่น้องจักช่างอาร์ตพามาหยังพี่น้องเบิ่งทาง ครอบอยากให้คลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วันที่เต้นๆนี่บ่แม่นว่าสั่นเด้อพี่น้องมันโดดครับ พากันขี่รถจักรมาพี่น้อง เนี่ยโอ้ โหแล้วนี่ ครับเบิ่งบรรยากาศ คลองลือไม่นะครับ ลองดู สังเกตทางรถ ให้ช่างอาร์ตเป็นผู้ขับ เต้นไปเพราะมันกบปะนี่เอา ใส่หมองได้ปะนี่
นี่แหละจอดนี่
เอานี่เลยบ่เอาจอดซะก่อนโอ้ยหอดจักเทื่อพี่น้องเกือบเหย้าตาย หัวล้อเฮาเสยนะครับเบิ่งดูทาง ไปครับเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งลงหนองค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องบางยานว่าสิฮอดบ่ฮอดช่างอาร์ตตัวครับมาอีกแล้วครับ โอ้ยตายตายตายยอกต่อไปพี่น้อง ยอกต่อไป
ปลา
โอ้
เป็นหมู่เลย
เบิ่งเอาพุ่นน่ะ โอ้จะเป็นมาผ้ามาอย่างน้อเนาะ ก็อยากให้พี่อยากน้องได้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับทีมงานข้างหลัง เห็นอยู่บ่พี่น้อง มาอีก สองสามคนนะครับ ฮอดแล้วครับเนี่ย คือสิฮอดอีหลีอยู่ดอกบัดนี้ เห็นเลี้ยวหาหม่องจอดฮ่มแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ไปติดตามกันครับบัดนี้ โอ้ย ตาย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  ครับผมมาฮอดหมายแท้แน่นอนแล้วครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศพอเป็นพิธีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ มันยังได้สิได้ลงเฮ็ดนั่นซอยเพิ่นครับ เพิ่นสิกัดมองกัดด่างอยู่ เฮาก็สิมานั่นบ่ได้ ต้องเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรก็อยากให้เห็นวิถีอยู่ เดี๋ยวไปติดตามกันเบิ่งครับ หมายก็สิประมาณนี้พี่น้อง หมายก็สิเป็นหมายคลองนะครับ คลองที่เพิ่นขุดลอกใหม่ มันเป็นห้วย มาระหว่างหมู่บ้าน จักเป็นออกมาจากหางน้ำหยังเนาะครับ ทีมงานกำลังนั่งอยู่ เดี๋ยวกำลังประชุมกันอยู่ครับ ถ้าฮอดเวลาลงแล้ว ถ้าฮอดเวลาลง เดี๋ยวบ่าวเพชรก็สิได้วางกล้องนะครับ เดี๋ยวซอยกัน เดี๋ยวค่อยมาสรุปยอดกันเทื่อเดียวนะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังหาหมายกันอยู่ครับ ช่างอาจก็บ่เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เอาแต่มะเร็งเข้าปอด บอกให้เซา ให้เซา คือบ่าวเพชรนี่ก็บ่เซาเด้ คนบอกยากกว่ามื้ออีหลีครับ เอา เดี๋ยวส่ำนี้เนาะครับเนาะ กำลังประชุมกันอยู่ สิเอาหมายใดนะครับ พรานใหญ่อีกผู้หนึ่งก็ดมยาเลยพี่น้อง จักสิรอดบ่รอดเบิ่งกันเอาเด้อ เอามาลุ้นกันครับ มาเป็นกำลังใจให้บ่าวเพชรนะครับเนาะ ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อนะครับ ทีมงานป่าดับเพิ่นว่า อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาติดตามกันครับ ครับ เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิล็อกปลาแบบใด เดี๋ยวสิต้องติดตามเบิ่งครับ บ่าวเพชรก็ว่าบ่าวเพชรหากินมาก็พอสมควรอยู่ครับ หลายฟ้าหลายปีอยู่ มาเจอทางนี้เข้าไปนี่ <laughs> ปะโท นะครับ มอง 14 นะครับ หรอกแต่ว่าทางบ้านบ่าวเพชรใส่ด่างแดงกัดเอาเด้อพี่น้อง ที่เฮาไปเห็นกันนะครับ ที่ไปแวะไปเยี่ยมชมท่านนายก ภาษาบ้านเฮาฮ้องไงช่างอาจ
มอง
ฮ้องคือกันนี่ ถ้าสิใส่มองว่าจังไหน
จะใส่มอง
เอาดีๆ ติล่ะ ภาษาบ้านเฮาเด้ล่ะ
โจะม่วง
โจะม่วง อันนี้เพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้ครับ เพิ่นเก่งอยู่ อันนี้บ่แม่นเป็นการลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเป็นการล้อเลียนครับ เฮาอยากสื่อให้เห็นว่าวิถีอีสานเฮานะครับ ภายใต้นครพนมนี่มีหลายชนเผ่าเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดนครพนม ถ้าผู้ใดไปติดตามเบิ่งจะรู้นะครับ ว่ามีจักชนเผ่า และแต่ละภาษาที่บ่คือกันเนาะพี่น้อง
เป็นภาษาไทยก็เจ้าเอิ้น
หาผู้ลางคนอยากมาได้ลูกได้เมียทางนี้ ได้ผัวทางนี้ก็สิได้ฝึกไว้นะครับ สิบ่ได้อยากอายกันเนาะพี่น้องเนาะ
คนนครนี่หมดเด้อพี่น้อง
เด็กรุ่นใหม่ๆก็บ่ค่อยอยากเว้าเลยเด้ครับ ภาษาพื้นบ้านก็ได้เพิ่นอยากอายนะครับ อ่ะ ยังให้ติดตามกันเบิ่งให้เบิ่งแล้ว โอ้ พุ่น อีกผู้หนึ่งพรานหยังเนาะ หั่นเนาะ เพิ่นลงน้ำอยู่พุ่น
พรานเจ๊ก
พรานเจ๊กว่าซั่นว่า พ่อของนายกัลยาณิมิตร เห็นบ่พี่น้อง พู้นนะครับ เพิ่นสิเอามองกัดแบบนี้ โอ้ เพิ่นกัดแนวนี้นะครับ เป็นล็อก เป็นล็อก ทางบ้านบ่าวเพชรเป็นด่างแดงเนาะ กัดเป็นล็อกเทื่อเดียวเลย เอาจังติดตามกันสิให้สรุปเบิ่งยอดพู้นล่ะ หรือว่าได้ปลาตัวแบบมีช็อตเด็ดๆ จังค่อยสิแวบขึ้นมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับผมพี่น้องขอให้พักเติมพลังกันเด้อมากินข้าวกินปลานำกันมึง
กินกิน
ปิ้งปลานะครับ
ปิ้งจี้ก็มี
สังอาดพ่อครัว
ครับ
ทั้งจีทั้งปิ้งว่าซั่นกินแบบบรรยากาศอีกไม้หนึงเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องบ่ทันนะครับบ่แม่นว่าซ้ำนี่ได้คนหลายคนหมู่เจ้าคือกินหน่อยแต่บ่แม่นครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะของแซ่บหายากเด้ ป่านพี่เสด็จวันนี้จีหอยจีหอยนะขออนุญาตกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวจังค่อยมื้อแลงค่อยสิสรุปผลปลายเบิ่งอีกทีหนึงเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว มาได้กินแต่ข้าวได้
โอ้ยสั่งอาจว่ามากินแต่ข้าวได้อว่าซั่นภาษาบ้านเฮาว่าจังได๋ก็ครับเฮ้อ
เจ้าวะ
เจ้าวะเจ้าวะ
เอาเอิ้นพี่น้องบ้านเฮากินข้าวเนี่ยไทเฮาก็หลายอยู่เอิ้นภาษาบ้านเฮาดู
มาเด้อ
เจ้าวะเจ้าวะ
เดี๋ยวว่าเลย
โอเคครับผมนี่คือภาษาบ้านนะบ่แม่นมาล้อเลียนนี่ก็มีแต่คนท้องถิ่นนะครับเด้อมีบ่าวเพชรผู้เดียวมาแจมเพิ่นครับจักมาได้จังได
อยู่โพนสวรรค์พุ่นเด้
<laughs> เอาลงมือนะพี่น้องเด้อตอนนี้ถึงเวลากินข้าวครับ ขออนุญาต จากประเพณีธรรมเนียมเพิ่นแนวใดแต่ว่าเฮาก็มากะบ่าวเพชรก็มาอยู่นี่ก็โดนพอสมควรอยู่ครับ ฮักกันมันแก้นแปนจอกเขาเจ้าว่าตำราตำราเพิ่นเด้ มาหาเพิ่นก็ได้กินเหล้าว่าเป็นก็ได้กินเป็นพี่น้อง
เนาะ
บ่แม่นว่าเฮ็ดให้เสียคนนี่เป็นประเพณีครับผม มาคำใหญ่ๆแก้วที่เห็นได้พี่น้องเด้อ ขอคำใหญ่ๆตาตีอีกบาทนะ อันนี้โชว์
เนาะ
ปลาหยังพี่น้องมึงเจ้าว่า ปลาคุณนายเพิ่นว่ามันบ่คือ
ปลาเจ้านาย
ปลาเจ้านายปลาเจ้านาย แซ่บอยู่ครับ เอาให้ผสมมาพักควรนะครับเนาะทำนี่นะพ่อเนาะเพราะว่าผู้เพิ่นอายกล้องก็มีอยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวค่อยติดตามกันสรุปปลาบัดตอนแรกนะพี่น้องเด้อ ครับผมพี่น้องเบิ่งผลงานจักแซ่บบ่แซ่บ
หมดเกี่ยว
นึกจำบรรยากาศได้บ่ <laughs> เบิดคู่เหลือแต่พันโล่งพี่น้องความแซ่บหั่นครับ เนี่ยผู้ใดบ่ทันได้มาบรรยากาศแบบนี้จะฟ้าวตายได้อพี่น้องเด้อ
นะ
สุดยอดของมันล่ะครับ เบิดเมืองมันอ่ะโอเคครับผมขออนุญาตกินน้ำกินท่าก่อนแล้วสิได้ลุยงานต่อ สั่งอาดครับ งดปีนหลังคาครับสองสางเฮางดปีนหลังคาอิ่มแล้วจิ้มแขวอ่ะติดตามตอนต่อไป นี่แหละครับ สูตรของทางนี้เด้อเพิ่นใส่อัน ใส่หม้องกัดเอาครับ โอ้ยบ่ได้ภาพ นี่ครับ นี่ละมองอันนี้ละหมานปลากระป๋อง <laughs> นี่แหละครับเจ้าของม่องก็ได้เจ้าของด่างก็ได้หมานกระดักกระดอได้ฮอดปลากระป๋องปลากระป๋องมันปลากระป๋องกินได้ซ้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่นปลากระป๋องถิ่มเด้อเดี๋ยวนี้ อ่ะตามกันเรื่อยๆครับตอนนี้เวลาประมาณบ่าย3 โมง3 โมงแลงครับว่าสิลุยอีกจักหมายหนึงแล้วก็จังค่อยสิพากันกลับว่าซั่นว่า ลุ้นกันต่อครับยาวๆไป ตัวปลาครับพี่น้อง อ่ะ ครับผมพี่น้องครับตอนแรกว่าสิไปอีกหมายหนึ่งว่าสั่นบ่เป็นท่าแล้วพี่น้องเทวดาบ่เป็นใจครับ เพิ่นข้างใส่หืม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 แล้วสิได้ขออนุญาตบาทเล็กแล้วบาดนี้ เมื่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้เมื่อ นะครับเดี๋ยวจะค่อยไปสรุปผลป่ากันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ทายเบิ่งดอกตอนออกหัน พานอาจพาเต้นระบำไปอยู่ เอาจะค่อยไปติดตามกันอยู่บ้านพุ่นแล้วครับ สรุปผลงานกันครับพี่น้อง
ปั้นป่า
มีแต่ตัวงามอยู่เลยครับ นี่นะครับหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
บ่งามแต่คนหานี่แหละ
หน้าแหลกกอดตอดครับผม นี่แหละครับ ฝีมือล้วนๆนี่เพิ่นว่าพร้อมฝีเท้าด้วยว่าซั่น <laughs> เบิ่งผลงานกันครับได้พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
นี่ครับบรรยากาศ ในโอเคอยู่พี่น้อง ประมาณนี้นะครับ สรุปยอด
บ่หมานปานใด
บ่หมานปานใดว่าซั่น
มื้อนี้ว่าแม่
สำหรับมื้อนี้นะพี่น้องก็ว่าสบาหมานแน่อยู่ครับมาหาอยู่หากินเนาะมันบ่คือเฮาไปซื้อในตลาดเด้
แม่นอยากได้หลายไปซื้อตลาด
อยากได้หลายไปซื้อตลาดเอา <laughs> โอ้ยก็ปานนั้นเอาไปตัว อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับประมาณนี้เนาะคลิปออกหาอยู่หากินแบบวิถีผู้ท่อนวิถีลูกทุ่งของเฮา นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามเด้อขอบคุณทุกซับทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ย ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแล้ว
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับก็จังใดก็อย่าลืมย้ำอีกเนี่ย กดติดตามให้นำเนี่ยครับเพื่อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ